รถไถ Ford หกพันหกร้อย พร้อมขายให้ลูกค้าแล้วครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับร้านสองรถสวยมานำเสนอรถไถนะครับ ท่านใดมองหา รถใช้งานนะครับในสวนนะครับ หรือว่าใช้งานดันดินพื้นที่ต่างๆ ก็ แนะนำรถไถราคาถูกๆหนึ่งคันครับ คันนี้เป็น Ford หกพันหกร้อย นะครับ ยางก็ สภาพตามนี้เลยนะครับ ยางใหญ่ ทั้งสองฝั่ง มีอุปกรณ์ครบนะครับ มีทั้ง ผานนะครับ ผานเจ็ดตัวนี้ ผานเจ็ดก็สภาพเดิมครับคุณลูกค้า ใช้งานดีนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ เกียร์ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้ก็เกียร์เดินหน้าถอยหลัง พวงมาลัย เบาะ มีใบดันให้ลูกค้าสามารถดันดินปรับพื้นที่ต่างๆได้ครับผม ตรงนี้ก็หม้อแบตเตอรี่เครื่องยนต์นะครับสี่สูบ ท่านใดมองหารถไถอยู่นะครับผมสอบถามเข้ามาได้เลย คันนี้ ราคาเสนอขายลูกค้านะครับ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท จัดส่งฟรีทันทีทั่วประเทศไทยครับ ฝ่ายขาย ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ นะครับผมจับจองเข้ามาได้ตลอดครับ ส่งได้ทั่วประเทศไทยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ